วัสดีครับผนอื่นต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อขอเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับครับผมสําหรับวันนี้มาอัปเดตต้นสมุนไพรอีกนะครับต้นสมุนไพรที่มีเส้นอยู่ทั่วไปนะครับมันจนนะเกิดมันจะพืิดที่ขึ้นอยู่ตาม หัวได้ไปนานนะครับตามสวนตามป่านะครับมีอยู่ทั่วไปนะครับซึ่งซึ่งมีประโยชน์มากนะครับซึ่งมีประโยชน์มากแต่โบ,บราณก็ใช้กันเวลาเกี่ยวข้าวโดนเกี่ยวเกีเ่ยว,ยวข้าว บาดมือบาดนิว้วก็ใช้ใบสาบเสือเนี่ยแหละครับกระยี่กระยี่แล้วก็โปะไว้ห้ามเลือดน,นครับห้ามเลือดได้เป็นอย่างดีนะครับก็เห็นมานะครับเห็นมานักแับรักษาเบื้องต้นนะครับเดิน,นจุดเดินจุดได้เป็นอย่างดีนะครับ บเนื้อนะแตะได้นนะเย,ะยอะท,ทันเทีนะครับอันนี้เห็นประสบก,การณ์มากับตานะครับส่วนประโยชน์อย่างอื่นนะครับสรรพคุณของต้งสนสาบเสือนะครับสรรพคุณของต้นสาบเสือก็ทั้งดอกทั้งใบนะครับ ดอกใบนะครับดอกใบนี้ก็ใช้ประโยชน์นะครับทำความสะอาดดีๆแล้วก็นำไปตากแห้งนะครับนำไปตากยังใบดอกนะครับก็เอาชงนะครับชงรับประทานนะครับชงรับประทานน้ำชานะครับหรือนำไปต้มก็ได้นะนำไปต้มก็ได้ ตามความเหมาะสมของภาชนต่างที่ใส่นะครับนับประจานเช้ากลางวันเย็นเลยนะครับสำหรับใบดอกอันนี้จะช่วยนะครับจะช่วยในด้านแก้แก้โรคก,กดไลย้อนนะครับแก้โรคก,กดไลย้อนช่วยลม ลมภายในลำไส้นะครับลมภายในกระเพาะนะครับแก้ต้องอืดนะครับแก้ต้องอืดจะช่วยสมานแผลในลำไส้สมานแผลในกระเพาะนะครับสำหรับใบดอกครับสำหรับใบดอกอันนี้ช่วยได้นะครับแก้กดไตย้อนแก้ต้องอืดครับลมในลำไส้ับลมในกระเพาะสมานแผลในกระเพาะสมานแผลในลำไส้นะครับ ช่วยได้ครับสาหรับใบแดดดอกของต้นจับเสือนะครับส่วนส่วนต้นนะครับส่วนต้นนะครับก็ให้นํามาทําความสะอาดตาดนะครับตัดประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วมือนะครับประมาณสักหนึ่งนิ้วมือแล้วก็นำไปตากแห้งนะครับให้แห้ง นำมามัดนะครับนำมามัดหนึ่งกับมือนะหนึ่งกำมือนะหนึ่งกำมือเดียวนะครับนำมามัดนะครับใช้น้ำพอประมาณกับต้นสักเสือนะครับประมาณหม้อดินประมาณหม้อเดินด้หนึ่งการน้ำต้มต้มรับประทานนะครับต้มรับประทานอันนี้จะแก้โรคไตเสื่อมนะครับ อันนี้จะแก้โรคไ้เสียงขับนิ้วนะครับขับนิ้วน,นิ้วจะออกจะหายออกหมดนะครับอันนี้ลองดูนะครับสําหรับสัพนของต้นสับปะรนะครับครับสหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เป็นกันเนีครับสวัสดีครับ